สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทั้งหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็หนุ่มสวยสาวหล่อทุกคนนะผม ยินยินทุยยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อ Roblox map aba นะผมกับเอ่อลุงตู่ร่างทองครับนี่เราไม่ได้มาเล่นกันนานมากเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับขออนุญาตสักครู่นะผม เอ่อ เอ่อ ใครอะ ใครอัปเดตมา อ๋อยังไม่มีเหรอวันพีซยังไม่มีอัปเดตอีกเหรอเกียร์ห้ายังไม่มาอีกเหรอ พันห้าคือผม ผมเพิ่งอ่านมังงะลูฟี่จบไป ผม <laughs> ผมกำลังเบียวเลยตอนเนี้ยตอนนี้คือกำลังเบียวเลยแล้ววันนี้ก็อยากมาเบียวเต็มที่เดี๋ยวขอซื้อเลยแล้วกันนะ มาเออเฮ้ยเดี๋ยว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 ยังยังไม่เคยเล่นเลยตัวนี้ เฮ้ยอืมอืมอาจจะ เดี๋ยวก่อนดี เมื่อไหร่จะมีร่าง อืมร่างอะไรวะร่างนิกะอืมเจ็ดพิทอ เลสโตฮอกโต เฮ้ย บาทาลูกพัก ต่อได้อืม หมัดหมัดปืนช้าง ตามด้วยเจ็ตพิทอลเข้ากระบาลอีกทีหนึ่งมันชาร์จอะไรนานขนาดนั้นนะใครวะน่ะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นฮัจจะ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 หมัดปืนช้างตุ้มตุ้ยจัดไปด้วยเลสพิทอลเลสฮอกนี่หว่า เจ็ด อืม ฮีฮีมาเข้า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 มา กระทุ้งไปอีกที เข้าไปลัดเข้าไปลัดเข้าไปลัดสักตัว เลดฮอก เลดฮอกเลดฮอกเฮ้ย ตัวกระจายตัวกระจาย ตัวกระจาย อืมหมัด อืม คนยักษ์แล้วกด G กด G กด G G กูอยู่ไหนวะโอเคสเน็กแมงสเน็กแมง เออท่าสองเป็นเฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ เดี๋ยวก่อนอีกขอลองท่าก่อน แบ็คแมมบ้าคิงครอบบ้า แม่งหมดหลอดเลย แม่งไอ้กูกลับมาร่างเดิมเลยยังไม่ได้เล่นเลยเอาเลดฮอกไปเจ็ตพิทัลอ่าไม่มีละ พิทัล อืม จะพัจะ You are my friend จัดไปเอาร่างไหนดีช่วงนี้แก top form ด้วยพอแกขึ้นเป็น <laughs> พอแกขึ้นเป็นหัวหน้าแล้วแกค่อนข้าง top form ด้วย อืม กระสุนวงจักร ใครใครก็ได้โดนโดนทีนึง อืมใครใครวะเนี่ย อืมอืมพุ่งมั่ว คาถาคาถาอะไรก็ได้ ใส่เข้าไปหน่อย <laughs> อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้เขาทำฝ่ายเดียวเพื่อน เจ้าโอ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นกับลาวาขี้โกง ขี้โกง แตก แตก แยกเงาพลังซับซ้อน ลาเซนกันลาเซนกัน ลาเซน กันโดนสักทีแม่งเออวิ่งจนหายอืมอืมเอาไปดีเอาไปดีสุดยอดคอมโบรับไป เฮ้ยเดนจิก็น่าเล่นนะช่วงนี้เดนจิก็โหดเหมือนกันนะ อืมใส่ใส่หน้ากระสุนวงจักรแบบติดมุม กระสุนวงจักรแบบติดมุมเร็วชาร์จชาร์จเร็วเพื่อนชาร์จชาร์จไอ้แก่เนี่ยเอาไอ้แก่เนี่ยอืมอืมใครใครก็ได้ใครก็ได้สักคนใครก็ได้สักคนลงมารับ <laughs> ลงมารับไปหน่อยกระทืบมัน อืม แล้วตามด้วยท่าสอง อือพอมันแตกไปแล้วกลายเป็นโครงกระดูกกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งติดแมป มันติดกำแพงเพื่อน ฮึบฮึบฮะชึบ <laughs> โว้ยเป็นอะไรมันอลังการขนาดนั้นไม่อยู่แป๊บเดียวมันจะอลังการเกินไปแล้ว เปิดไม่หรือว่าเมื่อกี้ที่ผมลาเซนกันมาไม่ได้เพราะมันเป็นพวกเดียวกับผมวะ เอออีเจลูเคียนเป็นลูกเดียวพวกเดียวกับผมปะวะ อืมพุ่งใส่ตามด้วย combo combo คอม คอมจีจีจี อืมจะออกมาหนึ่งหาง กระสุนวงจักรไม่ใช่นี่พวกเดียวกัน อ่ะอ่ะถ้า ผมโดนอะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อันติจะหมดยังไม่ได้เล่นเลย ว้าว ใครนี่นี่อืมจัดไป ใครอีกอย่าวุ่นวายดี เฮ้ย มามา ล่างเงาออกไป จากนั้นตามด้วยหมอนี่กระทืบมันใครก็ได้ไอ้เรื่องไอ้น้ำเงินน้ำเงินนวลอ่ะไอ้น้ำเงินน้ำเงินนวลอ่ะขอขอหน่อยอืมขอหน่อย ขอมั่วตรงนี้แหละเผื่อได้แต้ม ยังได้แค่สามร้อยสิบเองเหรออะไรอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะออกมาลูกพ่อกระทืบมัน สวยงาม เฮ้ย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 จะตายอ่ามันตายไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดนจิเดนจิเดนจิอะไรเดนจิยายา อ่าแตกไปละถ้าจะเบียวต้องเบียวให้ครบ ถ้าเป็นพวกจำก็ต้องต่อนี่เลยไอ้พวก สามของเหลือ ใส่ไปก่อนเลย ไข่โอเข่ง คามิคามิห้า เอ่อ combo สุดยอด combo แล้วไปซะ แม่งไม่โดนใครเลยมันไม่มีสีแดงนี่หว่า เร่ง เร่ง เฮ้ยขอใช้ก่อนแล้วโกคูมีดาบอะไรติดหลังอืม เดี๋ยวแล้วดาบใคร ดาบใคร ดาบใคร อืม เฮามีเฮามีห้าเฮามีเฮามีห้าแม่งยังต้องเงยหน้าขึ้นเยอะเหลือเกิน ไม่ใช่นี่พวกเรา มันมีสีแดงเหรอวะเร่งจัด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 วัชชา มี ของแค่นี้เหรอคิดจะมาเอาดราก้อนบอลมาจากข้า ไปเข้าวงตรงนู้นดีกว่า ไขโอเข่งฉะนั้นฮามีฮามีฮ่า คุณปู กลับบ้านให้ลูกหลานเลี้ยงไปมึงอ่ะ อืมอืมอืม เอาอีกแล้ว เร่งเร่งค่ะคุณปู่อื้ออื้ออื้อคุณปู่แตกคุณปู่แตก ชะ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  ใครมาเดอะวอลเดอะวอเตอร์ไม่ใช่เดอะเวอร์ ไอ้พวกขี้ก๊อป ห้ามีห้ามีห้าไประยะเผาขน เร่งเร่งหนีเร่งหนี เร่งหนี อืมถอยออกมาถอยออกมา ใครใครมันปาดาบใส่ผมนักหนาวะ มึงเหรอเอ็งเหรอมานี่มานี่มานี่อาจจะ สรุปใครต่อยใครวะน่ะ โงกุลซูเปอร์ไซย่าดิเพื่อน จี กดแล้ว อีให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด เอาไปเลยเกงกิ ดามะ อืม ตามด้วยอืมพุ่งไปต่อย โง่ๆจัดไป ตามด้วยท่าสอง อ่าตัวละครผมจมดิน ท่าสองท่าหนึ่ง เฮ้ยช้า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  คุณผู้ชมเดินไม่ได้อีกอะ เราจะต้องรอ combo combo พุ่งมา เฮ้ยมาดีต่อยินต่อให้ยืนเฉยๆอาจารย์ ไอ้บ้า ช่วงนี้ใครโหดวะเอ้ยจะขาดแกไปได้ยังไงช่วงนี้ สิบวิแห่งความว่างเปล่าอืม ชาร์จฮาคิอาจารย์ มาหลบหลีกแทรกซึม อืม Celestial Being ใส่ทุกอย่างที่มี ไม่รู้ของใครเป็นของใครแม่งมั่วไปหมดเลย ท่าสี่ อืมลอยไปก่อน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 เคลือบฮาคิเคลือบ เคลือบเออไอ้กอน กอนกูเป็นเพื่อนกับพ่อมึงนะเนี่ยใจเย็น เฮ้ยเจ้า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  อะไรวะ บูโซฮาคิ สักคนสักทีทำอะไรก็ได้อืมเปิดฮาคิก่อนเลย ฮาคิสังเกตมองเห็นอนาคตสิบวิเดี๋ยวมึงได้สิบวิแห่งความว่างเปล่าเหมือนในกัปตันคิด ห้าวนัก มามา ฟันเข้าไปอะไรก่อนก่อนจะเอาก่อนจะเอาบอก่อนจะเอาบอก่อนจะเอาบอบูโซฮาคิ แช่แช่แช่หลบได้หลบได้ ปุ๊บจ้ะ ผมฟันมันไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้เนี่ย อืมเหมือนชาร์จนานเหลือเกินแชงมันจะชาร์จถึงพรุ่งนี้เลยปะเนี่ย มีสีเขียวด้วยเหรอเพิ่งเห็น อืม กด G จัดไป จัดมา อืมเปิดฮาคิ พร้อม อัจฉริยะอัจฉริยะใครแม่งเข้าหลังวะ อืมเทวาอาสันจัดไป อะ ทีเดียวเองเหรอ ได้ใช้แค่ทีเดียวเองเหรอ ยังใช้ไม่ครบทุก skill ด้วยเมื่อกี้เนี่ย ไอ้บ้าพวกนี้นี่เรายังเหลือหลอดเยอะเราไปฟาร์มเราไปฟาร์มเราไปฟาร์มหลอดเพิ่ม อืม ไปก่อนเลยโอ้โหมันชาร์จนาน แชงมันชาร์จนาน อืม ตาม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 เลือดจะหมดหลอดแล้วมันจะหมดหลอดแล้วมันจะหมดหลอดแล้ว มันจะหมดหลอดแล้ว มันจะหมดหลอดแล้วหมดก่อนแน่ๆสภาพนี้กด อืมใครสัตว์ จัดมาจัดมา ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไง ว่ายังไง เทวาอาสันหาคีราชัน จัดไป เคนอืม อ่านอนาคตอ่านอนาคต อ่านอนาคต เทวาอาสันอีกที มีเท่าไหร่อ่ะ ใช้ให้หมด ทำไมกูกากอย่างนี้วะเนี่ย บูโซ ฟันเข้าไปย้ำย้ำแผลเดิมย้ำแผลเดิมอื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 มเปิดเปิดด้วยเปิดทุกอย่างที่มี เปิดทุกอย่างที่มีมันอยู่ไหนกันหมดวะ เมื่อถอยออกมาก่อน อืมฟาดเข้าไป ไงเอาหมดเวลา มันสั้นจังวะ มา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 เลยเอ้ยฝั่งเราก็มีตะลุง ลุง ลุงไม่กลับบ้านไปให้ลูกหลานเลี้ยง เจ็ดพี่เท่ากดก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้สเน็คแมง เจ็ด ปุ้ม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  เจ็ดคาวลิน แบ็คแมมบ้าไม่มีใครเลยนี่หว่าคิงคอป้าจัดไป จัดไปอืมสวยงามเพื่อน อืมอืม เจ็ดเกวลินเจ็ดหนีเจ็ดหนี ปุ๊บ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 มันไม่หนีวะมันต้องกดยังไงวะ อืม อืมเขาลินอีกทีจากนั้นตามด้วยแบ็คแมมบ้า ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมาเดี๋ยวใช้ไม่คุ้ม อืม ถอยออกมาเดี๋ยวใช้ไม่คุ้ม มันไม่บินให้กูวะ คิงคอบบ้าอีกทีนึง ก่อนแตก อืมมันโดนไข่ไหมนะเพื่อน พอกลับมาหมัด <laughs> ลูฟี่หมัดกลับมา <laughs> เฮ้ยมันจะยืดไปไหนเนี่ย จะยืดไปถึงไหนเนี่ย แบ็คเมมบ้า อืม เคาวลินจะไปทำไมตัวผมค้างวะ ผมยังเออผมยังไม่เห็นเดนจิมันแปลงร่างเลยนี่หว่าเออพูดถึงมันแปลงร่างพอดีเลย ไม่เห็นมันใช้ท่าทีเฮ้ยเดี๋ยวมันมันค้างเนี่ยยืนเท่อยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ย ดูดคุณตีผมผมดูดอันตินะ ไปดูดไอ้นู่นดีกว่าไอ้นู่นน่าจะมีเยอะแล้ว สติล จัดไปน้องโล่ มีอะไรให้กดอีกไหม จัดไปน้องควา อืมอย่าเทพเจ้าไร้ค่า แล้วทำไมผมถึงมาเปลี่ยนเพราะไอเดนจิใช่ไหม เพราะไอเดนจิแน่ๆเลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็เบียวกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะผม <laughs> เราไม่ได้เล่นนานมันก็บันเทิงเหมือนกันเนี่ยนานๆกลับมาเล่นที แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะผมแล้วก็อย่าหมกอยู่หน้าจอมากเกินไปนะผมออกไปหาชมนกชมไม้บริหารร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับดูดิพี่กุลิลินเขายังนอนชมนกชมไม้อยู่นี่เลย ไปครับไปแยกย้ายบ้านใครบ้านมัน